วันนี้มาอยู่กับพี่เจ๋งครับ วันนี้จ่าเบิร์ดขับเองครับ เสี่ยเขียวครับวันนี้วันเกิดเสี่ยเขียวเสี่ยเขียวพาไปเที่ยวสตางค์ครับวันนี้ เก็บงานครับเก็บงาน อำเภอห้วยใหญ่ครับ เป็นกรมสู่ พี ซี สองร้อยยี่สิบครับ แอล ซี ครับตุ้มสี่ตันครับ วันนี้จ่าเบิร์ดขับเองครับ เป็นทีมงานตาหวานโมบายครับเป็นน้องของทีมงานฟอฟ้างครับฟอฟ้างฟอยูครับ งานก็จะชิวๆหน่อยครับเสื้อท้อนแสงไม่ต้องใส่ครับวันนี้สบายสบาย เสาห้าเมตรนะครับต่อแค่เสมอพื้น งานเพิ่มเติมครับ เป็นโรงงานไอศครีมครับอำเภอห้วยใหญ่ครับ เก็บงานสิบห้าต้นครับเดี๋ยว ตอกเสร็จก็พับบูมย้ายเข้าปิ่นทองสี่ครับที่ศรีราชาครับ งานสบายครับชิวๆ ก็จะย้อนแสงนะครับพอดี อากาศครึ้มๆ ไปดูกันครับการวางออฟเซ็ต ฝากติดตามทีมงานพอฟ้างฟอยูด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เขาด้วยครับพี่ชายผมเองครับ อยู่กับเสี่ยเขียวครับวันนี้กับพี่เจ๋งเราจ่าเบิร์ดขับเองครับวันนี้ ต้มสี่ตันครับ รถเป็น พี ซี สองร้อยยี่สิบ แอล ซี ครับ แล้วเสร็จนี่ก็มีงานต่อครับช่วงนี้งานชุบหน่อยแต่งานเล็กๆครับ ไม่ค่อยได้พักเลยครับช่วงนี้เดินสายเก็บงานครับ สิบห้าต้นครับจ่าเบิร์ดบอกไม่เกินสองชั่วโมงจบครับตอกง่ายมากครับที่นี่ครับห้วยใหญ่ อำเภอห้วยใหญ่ครับ เขตติดต่อแกลงระยองครับ เป็นงานเพิ่มเติมครับโรงงานไอศครีมครับผมก็ไม่รู้ว่า ไอศครีมของไอศครีมของอะไรผมไม่แน่ใจครับ เราตอกโรงใหญ่ไปแล้วครับ อันนี้งานเพิ่มเติมมา ตอกง่ายมากครับชิวๆแล้วครับ เดี๋ยวจะให้ดูให้จบต้นนี้ครับเดี๋ยวผมต้องไปช่วยเขาหน่อย เดี๋ยวลงไปประมาณเริ่มเสมอพื้นมันก็เริ่มอยู่แล้ว มีอย่างนี้สักสามพันต้นครับหมูเลยครับ เราตอกลงใหญ่กับพวก พวกใบลงใบแหล่เล็กๆน้อยๆไปครับประมาณ สองร้อยกว่าต้นครับ ฝากติดตามทีมงานฟอฟ้างฟอยูนะครับเป็นทีมงานพี่ชายผมเองครับ